สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำส้มควันไม้ ซึ่งน้ำส้มควันไม้มีประโยชน์หลากหลาย ทั้งด้านการเกษตร การนำไปใช้ในครัวเรือน และยังสามารถรักษาโรคน้ำกัดเท้า และเชื้อราบนผิวหนังได้ด้วยค่ะ ในการทำน้ำส้มควันไม้จะมีวัสดุอุปกรณ์หลักๆ ดังนี้ค่ะ เตาเผาถ่านที่สามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ ในที่นี้เราจะใช้เตาเผาถ่านแบบถังครึ่ง ไม้ที่จะใช้เผาในที่นี้จะใช้ไม้ไผ่ เลื่อยตัดไม้ เชื้อเพลิง ชุดเก็บน้ำส้มควันไม้ ซึ่งอาจจะเป็นท่อไม้ไผ่ยาว ท่อสแตนเลส หรือใช้ทั้งสองอย่างประกอบกัน ดังเช่นที่เราจะใช้ต่อไปนี้คือ จะมีท่อกรวยรับควัน ท่อไม้ไผ่ และท่อสแตนเลส เทอร์โมคัปเปิลสำหรับวัดอุณหภูมิ และภาชนะเก็บน้ำส้มควันไม้ เตาเผาถ่านแบบถังครึ่งนั้นมีส่วนประกอบเตาด้านหน้า 3 ช่อง 1. ด้านบน คือช่องระบายอากาศสำหรับการอบไม้ ในขณะที่เราปิดปากปล่องควัน 2. ตรงกลาง คือช่องฟืนเอาไว้ใส่เชื้อเพลิง 3. ด้านล่าง คือช่องหรี่อากาศ วิธีการเผาถ่านมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรก นำไม้มาตัดให้มีขนาดเท่ากันใส่ลงในเตาเผา เมื่อใส่เต็มจะมีช่องเล็กๆเหลืออยู่ ให้ใส่ไม้เล็กๆ อัดแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่เวลาติดไฟควันจะได้กระจายได้ทั่วเตา ตอนใส่ไม้เข้าไปนะคะ ให้ใส่เป็นแนวตั้ง เพราะจะทำให้อุณหภูมิสูงเร็ว และกระจายได้ทั่วเตาค่ะ จากนั้นปิดเตา แล้วติดเทอร์โมคัปเปิล 4 จุดค่ะ คือ จุดที่ 1 ติดไว้ข้างบนเตาเผา จุดที่ 2 ติดไว้ตรงกลางเตาเผา จุดที่ 3 ติดไว้อยู่ใต้ปากปล่องเตาเผา และจุดที่ 4 ติดไว้ที่ปากปล่องควันค่ะ หากไม่มีเทอร์โมคัปเปิลอย่างน้อยควรจะมีเทอร์โมมิเตอร์ เพื่อวัดอุณหภูมิควันในจุดที่ 4 และสังเกตอัตราความร้อนระหว่างอบไม้ ซึ่งอัตราการให้ความร้อนมีผลต่อคุณภาพถ่าน ถ้าอัตราการให้ความร้อนมาก รูพูนของถ่านจะมีขนาดใหญ่ แต่ถ้าอัตราการให้ความร้อนน้อยๆ เราจะได้ถ่านที่มีความแกร่ง หลังจากเราบรรจุไม้แล้ว เราจะปิดบริเวณรอยต่อเพื่อไม่ให้ความร้อนระบายออกตามรอยต่อต่างๆ โดยใช้ดินเหนียวหรือดินโคลนตามสะดวกเลยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการจุดไฟหน้าเตา เราจะใช้เชื้อเพลิง พวกกาบมะพร้าว ไม้แห้ง เศษไม้ต่างๆ และใช้ขุยมะพร้าว ชุบน้ำมันพืชเก่า จะทำให้ติดไฟได้ง่ายมากขึ้น เข้าที่หน้าเตา แล้วจุดไฟ ซึ่งจะเป็นหน้าเตาทั้ง 3 ช่องไว้ อากาศจากด้านนอกจะไหลเข้าช่องด้านล่าง ไปรวมกับพลังงานความร้อนในเนื้อไม้ หรือเรียกว่ากระบวนการสันดาป และอากาศที่เผาไหม้จะไหลออกช่องด้านบน เมื่อมั่นใจว่าไม้ติดไฟดีแล้ว เราจะปิดช่องฟืน เริ่มต้นกระบวนการการอบไม้ โดยจะต้องปิดปากปล่องควันไว้ตลอดกระบวนการอบ ทำการอบเช่นนี้ไว้เป็นเวลา 4 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเก็บน้ำส้มควันไม้ค่ะ หลังจากอบไม้เป็นเวลา 4 ชั่วโมงแล้ว เราจะเปิดปล่องควันให้ควันออกมา เช็คอุณหภูมิควันด้วยเทอร์โมคัปเปิลว่าสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้หรือไม่ ซึ่งควรเก็บที่อุณหภูมิควันอยู่ที่ 85-150 องศา จะได้น้ำส้มควันไม้ที่มีคุณภาพ จากนั้นประกอบชุดเก็บน้ำส้มควันไม้ โดยเราจะนำกรวยรับความร้อนมาครอบที่ปล่องควัน กรวยรับควันกับปล่องควันต้องห่างกันประมาณ 10-20 เซนติเมตร เพื่อให้เราสามารถสังเกตดูอัตราเร็วของควันที่ไหลออกมาได้ จากนั้นใช้ท่อต่อไม้ไผ่ต่อเข้ากับระบบท่อ และเจาะรูไว้ที่ตรงปลายของท่อไม้ไผ่ นำท่อเล็กๆมาเสียบตรงรู เพื่อให้น้ำส้มควันไม้ไหลออก จากนั้นเราจะนำท่อสแตนเลสมาต่อกับท่อไม้ไผ่ให้เป็นรายยาว ยิ่งท่อยาวมากก็จะได้น้ำส้มควันไม้เยอะนะคะ ก่อนจะเก็บน้ำส้มควันไม้ จะต้องตักถ่านออกจากห้องเชื้อเพลิงที่หน้าเตาออก เพื่อให้ได้น้ำส้มควันไม้ที่เกิดจากกระบวนการไม้กลายเป็นถ่านในถังอบเท่านั้น นอกจากนี้ถ่านที่ตักออกจากห้องเชื้อเพลิง ยังสามารถนำไปทำเป็นถ่านบำรุงดินได้ด้วยค่ะ จากนั้นเอาดินเหนียวปิดหน้าเตา โดยเริ่มจากด้านบนและตรงกลางก่อน เมื่อมั่นใจว่าไฟข้างในติดแล้วให้หรี่ควัน โดยค่อยๆปิดช่องหรี่ พร้อมสังเกตอัตราเร็วของควันปากปล่อง และอุณหภูมิของควันที่ลดลง โดยควบคุมให้อุณหภูมิของควันให้อยู่ในช่วง 85-90 องศา ซึ่งโดยทั่วไปช่องหรี่จะเป็นวงกลมรัศมีประมาณ 3 เซนติเมตร หรือแล้วแต่ความต้องการของเราในการเพิ่มอัตราการให้ความร้อน โดยถ้าเราหรี่เล็กอัตราการให้ความร้อนจะต่ำ และหากเราหรี่ใหญ่อัตราให้ความร้อนจะสูงค่ะ เทน้ำส้มที่ได้ก่อนหน้านี้ทิ้ง แล้วเริ่มการเก็บน้ำส้มควันไม้ และกระบวนการเผาได้เลยค่ะ จะสังเกตเห็นควันไม้ที่ออกมาเป็นสีขาวอมเหลือง ซึ่งควันจะเข้าไปในท่อไม้ไผ่และท่อสแตนเลส จากนั้นควันไม้จะเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำไหลลงมาเป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ เราจะเก็บน้ำส้มควันไม้และให้กระบวนการเผานี้เป็นเวลา 6-7 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งอุณหภูมิควันถึง 150 องศา เราก็จะหยุดเก็บน้ำส้มควันไม้ จะได้น้ำส้มควันไม้ประมาณ 1-6 ลิตร ขึ้นอยู่กับความยาวของชุดเก็บน้ำส้มควันไม้ และสภาวะอากาศรอบเตาเผาถ่านค่ะ ซึ่งน้ำส้มควันไม้ที่ได้ควรทิ้งไว้ให้ตกตะกอนอย่างน้อย 3 เดือน ถึงจะนำมาใช้ได้ค่ะ ในส่วนของการนำไปใช้ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้มีหลากหลายเช่น การนำไปใช้ประโยชน์ด้านการเกษตร ใช้ป้องกันการกำจัดศัตรูพืช ช่วยติดดอกออกผลดก ช่วยเพิ่มผลผลิต ทำให้ผลโต ลดโรคพืช เชื้อรา แผลเน่า และทำให้ดินมีสุขภาพที่ดีขึ้น ฟื้นฟูดินเสื่อมได้ สุขภาพ การนำไปใช้ในครัวเรือน เช่น ใช้ฉีดพ่นถังขยะเพื่อดับกลิ่นและแมลงวัน ใช้ดับกลิ่นในห้องน้ำ ห้องครัว หรือบริเวณชื้นแฉะ ใช้ราดทำลายปลวกและมด การนำไปใช้ในด้านอื่นๆ เช่น การใช้รักษาแผลสด แผลถูกน้ำร้อน รักษาโรคน้ำกัดเท้า และเชื้อราที่ผิวหนัง ตัวอย่างการนำไปใช้ฉีดพ่นพืชผักสวนครัว เราจะใช้อัตราส่วนน้ำส้มควันไม้ 1 ส่วนต่อน้ำ 500 ส่วน เช่น ในที่นี้เราจะใช้น้ำ 20 ลิตร ต่อน้ำส้มควันไม้ 40 มิลลิลิตร หรือ 8 ฝาน้ำ ฉีดพ่นให้ทั่วต้นเพื่อช่วยเร่งการเจริญเติบโต เร่งอัตราการงอก ขยายให้ผลโต ช่วยเพิ่มน้ำตาลในผลไม้ และสามารถไล่แมลงที่มากัดกินพืชผักได้เนื่องจากน้ำส้มควันไม้มีกลิ่นฉุนค่ะ